สบายดี FC วันนี้ก็พา FC มาผจญภัยข้ามน้ำ ข้ามน้ำไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ FC เนาะ ตอนนี้น้ำยังบ่ได้แห้งคัก เขาเลยบ่ทันได้เฮ็ดสะพานข้าม สะพานไม้ไผ่อะ ถ้าเราจะข้ามเราต้องเอารถมอไซค์ใส่เรือ อันนี้คือฝั่งนั้นเขากำลังเอารถจักร กระเป๋าข้าวข้ามมา หลังจากเขาข้ามมาเราก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์ใส่ เรือ แล้วก็จะพากันข้ามไป แล้วเขาจึงเข้าไปหาหมู่บ้านดังกล่าวได้เนาะ บรรยากาศก็ลมเย็นดีขนาด เพราะว่าน้ำใส น้ำเซบั้งไฟ วิวงามขนาดเลย ตอนนี้มีแต่รอเฮือข้ามมาแล้วก็เอารถขึ้น เดี๋ยวตอนนี้เขาออกมาละ แนมเห็นค่อยๆ ตัวน้อยๆ ดอกคนกะ เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศมาตอนเอาเฮือขึ้น จะเอารถขึ้นเฮือนะเป็นจั่งใด ช่วงที่เสียวขนาดเลย งามขนาดเลย วิวงามงาม ถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนเอาเฮือ ตอนเฮือข้ามมาแล้วเอารถขึ้นเฮือเนาะ FC ขอโทษขออภัยว่าผิดพลาดประการใด เด้เสียงเฮือจักรมาแล้วตอนนี้ เด้ตอนนี้เฮือ ข้ามมาแล้ว FC เฮือมาแต่บ้านเขา เราก็จะเอารถจักรข้าม จวด <laughs> เจ้าไปแต่เช้าพุ่นบ่ แต่ว่านซื่อนี้
บ่ จะไปเช้านี้
เออ เขาจะเอารถลง
ไปเช้านี้ ไปวัดนี่บ่ ที่เจ้า
แม่นล่ะ สิข้ามไปวัดทางนั้น
ก็ไปมาแต่วัดที่นานๆ
เออ
ก็มาแต่วัด
เจ้าคนอยู่ไสยมราช
แก้งเหล็ก
บ้านแก้งเหล็ก
เจ้าได้สันอยู่ไส
มหาชัยหลัก 6
เออ
โอเค รถจักรละคันหนึ่งเลยเขาเอา
เท่าใดเวลา
คันหนึ่ง
บ่แม่นบ่
40,000
30
ไปกลับบ่ เออ โอเค สาวเยว่ามีแต่ไป
เออ นี่เขาแก่ไว้ <laughs> ลูกเขยนี่บ่ได้ ลูกเขยนี่
คันหนึ่ง 20,000 สมมุติว่าไล่ก็เฉพาะไปมา 20 บ่ได้เป็น 40,000
นั่นน่ะพอซับ
เอาบัดนี้เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดนะ
เป่าข้าวนี่มาขายบ่ล่ะ
เงินใบหยัง
ใบ 50
ยังบ่พอเท่าใดเอ้ยหลาย
บ่ฮู้เด้นี่ยังเพิ่งนับไปหน่อยนี่ มัดแล้วเฮาก็อันนั้นมันนับไป
บ่ ข้าวเจ้ามาขายบ่
เขาเจ้ามา
แตกได้ละ แตกได้ มีบอกว่า 50,000
เจ้าหน่อยเฮาเอารถขึ้นเฮือจักรเนาะ FC เนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเคลียร์จ่ายเงินค่ารถก่อน ข้ามเฮือมา โอเค เจ้าหน่อยเอารถขึ้นแล้วจั่งเบิ่งบรรยากาศตอนนั้นอีก ตอนนี้ก็เอารถขึ้นเรือแล้ว โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ย้านเด ย้านเด อันเด เฮือตีแล้ว เฮือตีแล้ว โอ้ ตกใจ ตกใจ เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย ให้ผู้นั้นมาขึ้นก็ได้บ่ ฮะ โอ้ บ่เคยแล้ว เอาเฮือ เอารถขึ้นเฮือ เอาเฮือขึ้นรถแล้ว บรรยากาศอาการมันจะเป็นอย่างนี้
บ่เป็นหยังบ่อ้าย
บ่เป็นหยัง
มั่นใจแล้วบ่
เหยียบข้างนั้นข้างนี้นี่ก็ได้เลย
เออ ค่อย ค่อยไปนะอ้าย ประตูย่าน
แต่แล้ว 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 บรรยากาศดีขนาดเลย แต่ว่าเสียว เสียว เสียว เสียวขนาดเลยตอน โอ้ย บ่เคยเสียวไปแต่ ตอนนี้เฮือก็ปีนไปแล้ว เฮือไปแล้ว เฮือ ป้า ครั้งแรกในชีวิตเลยได้นี่ได้อัน นั่งอยู่กะ
ไฟขนาดโดด
ผจญภัยขนาดเลยอันนี้ โอ้ นั่งคอมอยู่เทิงรถ แล้วก็ขี่เฮือนี้ ผ่านน้ำ
สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว
อ๋อ บ่เป็นหยังบ่ล่ะ มันสิบ่เป็นหยังบ่ โอ้ย ขอให้ปลอดภัยเด้อ ขอให้ปลอดภัยเด้อ ขอฮอดปลอดภัยได้ ฮอดปลอดภัยได้ FC เอ้ย สาวยูเจอตายแล้ว บัดนี้เสียวแท้ๆ แท้ๆ โอ้ย เสียวแท้ๆ เสียวแท้ๆ เสียวเด้ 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 ปิดคลิปก่อนเด้อนี่ เพื่อความปลอดภัย ย้านเด้ บ่เคยตั้งแต่เกิด โอ้ย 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 ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่นี่ ฮอดแล้วบ่ โอเคแล้วบ่นี่ โอเคแล้วเอ้ยน้อย โอ้ย อ้าย อ้าย เหื่อไหลไข่ย้อย เหื่อซ่า <laughs> โอ้ย จะไปเป็นบดี โอเค โอเค ปิดคลิปก่อน ฮู้